เบสหรือว่าถ่ายละครอยู่ไหมเหรอ
ฮะเบสมาเหรอน้องเบส นี่เหรอ มันอ่านไม่ทันอ่ะหลับตา
แชทลันอะ ร้องบนนะ
เปลี่ยนแล้ว
เสร็จแล้ว
ปิดคลิปแล้ว <laughs> อ่ะเซ็ตผมให้ดูซิว่าหล่อไหม ทุกคนหล่อไหมคะแต่งเสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่ง ผมยังไม่เข้าที่หูยนี่มัน <laughs> ทำไมฟิลเตอร์มันแบบฟิลเตอร์มัน
ใครเข้ากล้องพี่อ่ะหน้าสวยทุกคนอ่ะ เพราะว่าพี่ใช้ฟิลเตอร์ปากแดง
ใช่เหรอเบสมาเหรอ
เบสมาเหรอ
มา มามองมา
สวัสดีเบสหน่อยนะคะสวัสดีนะเบสถ้าเกิดเบสมา
ไม่มา นี่ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปงานครับ
พร้อมออกงาน
เอาใส่
ใช่เหรอเบสมาเหรอมั่วปะเนี่ย
ไปไหนแดดดีไปงานครับไปงานแลมโบ น้องโอมาเลยจะปิดคลิปแล้วน้อง
ใช่เดี๋ยวจะไปงาน
ใช่ไปงานแลมโบครับ
เบสมาเหรอสวัสดีครับเบสตั้งใจทำงานนะครับ
เออ นี่บอกอีกบอกอีกแล้วบอกน้องอีก
ตั้งใจทำงานนะครับถ่ายละครวันนี้เลิกดึกอีกแล้วพูดเลยว่าคนนี้เขาขยันมาก
คิดถึงนะน้องเบสไว้เจอกันนะ
ตั้งใจทำงานหาเงินมาให้แพททริคนะครับ
ไม่ได้นะ
ใช้ได้
ไม่ได้เลย
อันนี้ก็เรียกว่าใช้ได้
สรุปหมดแรงอ่ะไม่มีกำลังใจทำงานต่อ
โอ้เครียดเลย
อันนี้หนึ่งโอเค
ฮะ
ทุกคนไปแล้วนะคะ
โอเค ไอ้ดูอมอันนี้มาในธีมแบบว่ายุค
อุ้ยแพทริกคนดู เก้าพัน คนอ่ะคนดูแพททริคแต่งหน้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมแต่งหน้าเองให้ดูเลยว่าแบบใช้อะไรบ้างเลย